วันนี้เราจะมาทำเมนูโยเกิร์ตอบธัญพืชนะคะ เนื้อนุ่มออกมาแบบนี้เลยหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มีประโยชน์จากธัญพืชง่ายๆเลยนะคะ ธัญพืชตามใจชอบไข่2ฟอง น้ำผึ้ง1ช้อน และโยเกิร์ตรส original หรือรสธรรมชาติ 2 กล่องนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ เทโยเกิร์ตลงไปนะคะ ในถ้วย ตามด้วยไข่2ฟองค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ เมื่อตอกไข่ลงไปครบ2ฟองแล้วก็ตีนะคะ ให้ไข่กับโยเกิร์ตเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกันเลย จากนั้นก็เอาโยเกิร์ตอีกกล่องนึงนะคะ มาเทลงไปค่ะ แล้วก็ตีเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำผึ้งลงไป1ช้อนเลยนะ และก็คนให้เข้ากัน เอาส่วนผสมมาใส่ในพิมพ์ เพื่อเตรียมอบ ใส่ธัญพืชลงไปตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ เมื่อใส่ธัญพืชตามใจชอบแล้ว นำเข้าหม้ออบลมร้อน ใช้อุณหภูมิ 130 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 25 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็จะได้ขนมโยเกิร์ตอบธัญพืชที่อร่อยนุ่มน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยรสชาติดีมากค่ะ เดี๋ยวจะมาลองตักชิมรสดูนะคะว่าเป็นยังไง เนื้อด้านในค่ะ น่ากินมาก ชิมก่อนนะคะ อร่อยละมุนมาก อร่อยค่ะ เยี่ยม อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลองเอาไปทำดูนะคะ เมนูโยเกิร์ตอบธัญพืชอร่อยมากๆ นุ่มละมุนลิ้นรสชาติดีมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ